สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับเราเจอกันวันนี้มี 2 ช่วงเวลาครับเช่นเดิมช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับในช่วงแรกเดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของการชู ระบบฐานข้อมูลที่เรียกว่า Thai Water Plan นะครับเพื่อช่วย ปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับจะพูดคุยกับคุณทศพลวงศ์วานผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับวันนี้เรื่องของ การขยายเวลาแผน แม่บทนะครับ อีก1ปีซึ่งจะทำโดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ นะครับก็เดี๋ยวพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ นายแพทย์สุริยะเลวตรีปาตีนะครับผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนในช่วงเล่าอนาคตนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสิน ดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินและมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมได้มอบบ้านพร้อมที่ดินให้กับผู้สูงอายุ 4 รายด้วยกันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยเนื่องจากผลของการบังคับคดีเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ร้อนด้วยนะครับทวนอีกครั้งครับเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินและมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมนะครับได้มอบบ้านพร้อมที่ดินให้กับผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้ที่ยากไร้และก็ไร้ที่อยู่อาศัยเนื่องจากผลของการบังคับคดีจำนวน4รายด้วยกันนะครับซึ่งผู้สูงอายุดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความทุกข์ร้อนด้วย นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามเราถามท่านผู้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินและมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมได้มอบบ้านพร้อมที่ดินให้กับผู้สูงอายุ ที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องมาจากผลของการบังคับคดีนะครับคำถามคือผู้สูงอายุที่ว่านี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับวันนี้ก็ จะเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับคุณพัชรินทร์นุ่มเงินนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่ออิ่มใจเพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินรายละ 100,000 บาทไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเงินกู้นะครับแล้วก็ให้ปลอดชำระเงินงวดในช่วง 6 เดือนแรกระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกิน 5 ปีรวมระยะเวลาการปลอดชำระแล้วนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีแล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นสถานประกอบการในพื้นที่ถาวรรวมถึงร้านอาหารที่มีลักษณะเป็น food truck เป็น pop-up store เป็นบูธหรือว่า kiosk เป็นต้นนะครับสำหรับผู้ขายอาหารที่เป็นลักษณะหาบเร่แผงลอยหรือว่ารถเข็นสามารถที่จะใช้บริการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ในวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 10,000 บาทหรือถ้าเป็นกิจการร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับอาจจะใช้บริการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อผู้ประกอบการ SME ภาคการท่องเที่ยวนะครับวงเงินให้สินเชื่อรายละ 500,000 บาทซึ่งขณะนี้ยังคงเปิดให้ท่านลงทะเบียนได้อยู่นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับแล้วก็ที่ Facebook Live เข้าไปที่Facebook Fanpage เข้าไปที่ GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ เรื่องของ การนำเอาฐานข้อมูล Thai Water Plan ช่วยเพื่อช่วยในเรื่องการปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำนะครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณทศพล วงศ์วานผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณทศพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนวคิดเรื่องของ Thai Water Plan นี่คืออะไรฮะ
คือจริงๆ Thai Water Plan เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้เทคโนโลยีด้านดิจิตอลด้านระบบสื่อสาร
ครับ
อินเทอร์เน็ตรวมทั้งระบบสารสนเทศข้อมูลต่างๆที่มีอยู่เพื่อมาประกอบกันในการจัดทำแผนนะครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเรื่องน้ำของไทยเนี่ย มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
ครับ
นะครับเรามีถึงประมาณ 48 หน่วยงาน
โอ้โห
10 ตัวกระทรวงนะครับซึ่งอันนี้เองการรวบรวมแผนนี่มันทำยากมากนะครับเพราะใช้คนนะครับในการทำตารางเพราะฉะนั้นตัวแอปพลิเคชันเนี่ย
ครับครับ
เราพัฒนาขึ้นเนี่ยเพื่อให้ใช้ตั้งแต่การรวบรวมรับส่งข้อมูลนะครับรวมทั้งจะใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องของตำแหน่ง ในเรื่องของการวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผน ปฏิบัติการด้านน้ำของประเทศนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนี้แล้วเรายังจะส่งต่อไปถึงในเรื่องของการติดตาม
ครับ
ตรวจสอบทั้งในเรื่องการขอรับการจัดสรรงบประมาณหรือในเรื่องของการดำเนินการของรายการนั้นๆว่าดำเนินการแล้วเป็นอย่างไรนะครับผลเป็นอย่างไรนะครับตอบสนองหรือไม่นะครับซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งมือถือนะครับ
อืม ครับ
ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android รวมทั้งใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
ตั้งโต๊ะนะครับ
อืม
ตัวระบบเองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะในส่วนราชการเองซึ่งเป็นส่วนเจ้าของ ข้อมูลเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการมอบ ID มอบ password
อืม
ซึ่งจะต้องมีการนำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ
ฮะ
และในตัวระบบเองเราจะใช้ระบบสารสนเทศที่เรามีอยู่เนี่ยเพื่อจะจำแนกแผนงานต่างๆของหน่วยงานต่างๆทั้งของจังหวัดทั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
เพื่อจะพลอตลงไปใน ภาพของเชิงพื้นที่
อืม
ในระดับตำบล อันนี้เองจะช่วยในการที่จะทำให้เราจัดแผนเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นลดความซ้ำซ้อนนะครับ เนื่องจากมีหลายหน่วยงานอย่างที่ว่านะครับ
ครับ
รวมทั้งเพื่อจัดทำแผนให้มันเชื่อมโยงกันใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ สำหรับตัวภาคประชาชนเองเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยคือใช้ในการที่จะดูติดตามนะครับว่าเป็นการช่วยภาครัฐนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เองระบบยังอาจจะยังไม่พัฒนาถึงขั้นที่จะให้ภาคประชาชนเองเนี่ย รับ feedback จากภาคประชาชนตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับเพราะว่าระบบฮาร์ดแวร์ของเราเองตอนนี้ยังเป็นชั่วคราวอยู่
อืม ครับครับ มันก็ยังไม่สามารถรับข้อมูลได้เยอะเท่าไหร่เพราะงั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยเมื่อเรามีระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบอะไรที่ดีพอแล้วเนี่ยเราจะสร้างต่อให้รับ
อืม ครับ
feedback มาได้นะครับเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจของภาครัฐ
อ๋อ
แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของภาคประชาชนนะครับ
ครับ อืมครับทีนี้คำว่าปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำเนี่ยมันจะครอบคลุมไปถึงพื้นที่การดูแลเรื่องของเหตุฉุกเฉินหรือว่าเหตุเฉพาะหน้าหรือว่าการวางแผนระดับประเทศเลยฮะหรือยังไงฮะ
ตัวนี้เองเนี่ยจะเน้นที่เรื่องของแผน นะครับซึ่งแผนอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เราทราบอยู่นะเช่นเดี๋ยวไปขุดนู่นขุดนี่เดี๋ยวคนนี้ลงไปทำในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้
อ่าอ่าอ่าครับครับ ครับ ครับ
แล้วมันประสานสอดคล้องกันอย่างไรมันตอบโจทย์ตอบความต้องการอย่างไร
นึกจะขุดก็ขุดอย่างเงี้ยแหละฮะ
นะครับมันจะไปทิศทางการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำของประเทศ มันชัดเจนขนาดไหนนะครับเพราะว่าแผนปฏิบัติการด้านน้ำในปกติเดิมทีเมื่อก่อนนั้นก็ทำทุกปีนะครับ
ครับ
เป็นปีๆไป
ครับ
ครับตาม ขั้นตอนก่อนที่จะทำเรื่องงบประมาณ ครับซึ่งตัวนี้เองเราพบว่ามันไม่เห็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับเราเลยคิดว่าจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของพรบอยู่แล้วนะครับพรบในเรื่องของ
ครับ อ๋อ
บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่ามันควรจะมีแผนที่ระยะ 4-5 ปีขึ้นไป
ฮะฮะครับ
จะได้เห็นทิศทางว่าใน5ปีนี้มันจะไปถึงไหนอย่างไรได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยตัวแผนปฏิบัติการด้านน้ำที่เราเริ่มใช้แล้วในปีนี้นะครับเพื่อจะทำแผนตั้งแต่ปี66
อืม ครับ
ไปถึงปี 70 ก็คือ 5 ปีถัดไป
ครับ
นะครับสำหรับปี 65 ตอนนี้งบประมาณอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสภาแล้ว
ครับ
นะครับเราคงไปทำอะไรไม่ได้มาก
ครับครับเพราะฉะนั้นก็
ตัวนี้เองเนี่ยตัวแผนเองก็จะต้องไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศเองในเรื่องน้ำนะครับซึ่งเรื่องน้ำเองเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญซึ่งยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้ในประเด็นพัฒนาที่
อือฮึ อืม
19 เลย
ครับ
นะครับก็พัฒนาน้ำทั้งระบบซึ่งเราก็เชื่อมด้วยแผนแม่บทน้ำนะครับ 20 ปีซ
ครับ
ึ่งมีประเด็นสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อยู่ 6 ประเด็นก็คือเรื่องอุปโภคบริโภคซึ่งเราก็ทราบดีว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับอันที่2นี่สำคัญมากเรื่องภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมซึ่งน้ำมีปัญหาเยอะนะครับ
อือฮึ หนึ่งแล้ว ครับ ครับ
อันที่3เป็นเรื่องของอุทกภัย
อุทกภัยอืม
บ้านเราก็ประจำนะครับ
ฮะ
ท่วมแล้งซ้ำซากนะครับอันที่4นี่เป็นเรื่องคุณภาพน้ำก็เริ่มจะมีปัญหานะครับทั้งจากโรงงานทั้งจากชุมชนบ้านเรือนต่างๆนะครับ
ครับ
อันที่5นี่เป็นเรื่องของต้นน้ำเป็นเรื่องของป่าต้นน้ำเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ดิน
ครับ
ต้นน้ำนะครับไม่ให้เกิดตะกอนเกิดอะไรลงมานะครับส่วนด้านที่6เป็นเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งก็เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของ
ครับ
การบริหารจัดการน้ำในลักษณะของชุมชนหรือองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งพยายามต้องสร้างความเข้มแข็งขึ้นมานะครับซึ่งแผน
อืม
ปฏิบัติการด้านน้ำเนี่ยจะมีทุกประเด็นใน6ประเด็นที่ว่านี้นะครับส่วนการขับเคลื่อนนะครับการขับเคลื่อนจริงๆเราขับเคลื่อนมาได้ประมาณปี2ปีละแต่ตอนนั้นยังทำด้วยระบบที่เป็นระบบคน
ครับ อืม
นะครับใช้ตาราง Excel ส่งข้อมูลกันนะครับซึ่งก็มีความผิดพลาด
ครับ
ทั้งในเรื่องของการกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับตำแหน่งกรอกผิดนะครับเอามาพล็อตในแผนที่แล้วออกไปอยู่นอกประเทศก็มี
ครับ
นะครับอะไรพวกนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มให้ทุกคนเริ่มกรอกและตัวระบบเองมันจะฟ้องว่าที่ท่านกรอกมามันไม่ถูก
อืม
กรุณาแก้ให้ถูก
ฮะฮะ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยระบบการกรอกเราก็ยังไม่สามารถจะแจกจ่ายออกไปให้ได้ครบ ตอนนี้เราจ่ายไปถึงระดับจังหวัด นะครับซึ่งในต่อไปที่ผมบอกเนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์เราพร้อมสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยเราจะจ่ายไปถึงระดับตำบล
ครับ
นะครับซึ่งตำบลเองเนี่ย เราจะรับแผนตำบลเข้ามาในขณะเดียวกันเราจะเอาแผนของหน่วยงานที่เรารับมาเนี่ยออกไปให้ตำบลเขาดูว่าในตำบลท่านเนี่ยมีกรมชลมีกรมทรัพยากรน้ำกรมน้ำบาดาลหรือใครเข้าไปทำอะไรในนั้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้แผนน้ำเนี่ยมันมีความสมบูรณ์สามารถที่จะเชื่อมโยงบูรณาการกันได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืมครับ
ตอนนี้เองเนี่ยเรามีอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดซึ่งเป็น องค์กรกลไกของเรื่องน้ำนะครับที่ลงไปถึงระดับจังหวัดนะครับก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอนุกรรมการนะครับเราก็มอบหมายให้
ครับ
ทางอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนี่แหละเริ่มเป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนในการกลั่นกรองในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็จะขึ้นมาที่ระดับลุ่มน้ำ
ครับ อืม
แล้วจะขึ้นมาที่ระดับประเทศนะครับ เมื่อระดับประเทศแล้วมันก็จะเป็นแผนน้ำของประเทศ
ฮะ
ซึ่งจะต้องผ่านคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งตามกฎหมายนี่ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับตัวนี้ท่านมอบหมายให้ท่านรองนายกประวิตร
ครับ
เป็นประธานนะครับตัวนี้เองก็การขับเคลื่อนก็จะเดิน อย่างนี้นะครับ
อืมครับหมายความว่าในแต่ละระดับเนี่ยก็จะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเวลาจะบริหารจัดการน้ำตรงไหนจะเอาเข้าเอาออกอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
เรื่องเอาน้ำบริหารน้ำในเชิงที่ว่ากรณีน้ำมากจะไปทางไหนนี่อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่ง
น้ำมากน้ำน้อยเนี่ยฮะ เป็นจุดหนึ่งใช่ไหมฮะครับครับ
จะไปอีกอันหนึ่ง ครับอันนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่
อ๋อ
นะครับซึ่งอันนี้ต้องการรายละเอียดของเรื่องของพื้นที่เรื่องของแหล่งน้ำ
ครับ
นะครับเรื่องของขีดจำกัดของแต่ละจุดเป็นอย่างไรนะครับซึ่งต้องดูว่าเมื่อน้ำมาขนาดนี้แล้วตรงนี้มีขีดจำกัดอย่างนี้แล้วน้ำจะไปทางไหน
อืมอืม ครับ
นะครับหรือกรณีน้ำน้อย ถ้าน้ำน้อยแล้วมีชุมชนใดที่จะเดือดร้อนเพราะคุณอยู่ห่างไกลน้ำและในพื้นที่เองเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยมันจะผนวกกันในตอนสุดท้าย นะครับ ก็คือเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของทางน้ำนะครับเรื่องของชุมชนเรื่องของอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งจะพัฒนาควบคู่กันไปนะครับ
อ๋อครับ
ครับอันนี้เราเรียกว่า Thai Water Resource
อ๋อคนละตัวกัน
ครับเป็นเรื่องของแหล่งน้ำ
ครับแต่มันต้องมีความเชื่อมโยงกันถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับถูกยังไงก็ต้องเชื่อมกันครับ
อืมครับอยู่ที่ว่าวิธีการบริหารจัดการละทีนี้
สุดท้ายแล้ว
ตอนนี้ณวันนี้ศักยภาพเราทำได้นะวันนี้ก่อนแต่ว่า timing ของเราเนี่ยอนาคตข้างหน้าอย่างที่คุณทศพลบอกเมื่อสักครู่ว่าประชาชนจะได้มีส่วนร่วมได้มันจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้นะครับจริงๆตอนนี้เราพัฒนาเนี่ยเราพัฒนาในเชิงที่มันให้สามารถปรับเปลี่ยน
อ่าครับ
รองรับ สถานการณ์ได้ไปเรื่อยๆนะครับคือไม่ฟิกตายนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้เองก็เริ่มดูได้แล้วครับ
อ่าครับครับครับ ครับครับ เริ่มดูได้แล้วอืม
ใช่ครับใช่ครับคือตอนนี้ผมอยู่ตำบลนี้ผมก็เปิดเข้าไปในระบบแอปเนี่ยผมก็จะสามารถดูได้ว่ามีอะไรเข้ามาอยู่ในตำบลผมบ้างเนี่ยมีใครมาทำอะไร
ฮะ อ่ากับ
ในเรื่องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องสถานการณ์น้ำก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่ามันมีแหล่งน้ำอะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ
ยัง ฮะ อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็กำลังส่งไปให้ทางอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนี่จะเป็นเครือข่ายที่สำคัญที่สุด
ครับ
ที่จะช่วยในการในเรื่องของการเขาเรียกอะไร ทำให้ข้อมูลมันชัดเจนนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นแต่ละจุดแต่ละจุดท่านก็จะรู้เองว่าลักษณะของที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ละพื้นที่
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแปลว่าโจทย์ของการที่ว่าจะใช้น้ำอย่างไรมันก็จะตามมาใช่ไหมฮะ
ถูกครับถูกครับแล้วก็จะสามารถวางแผนได้
อืม วางแผนได้ในแต่ละพื้นที่อืม
ครับว่าอ้าวกรมชลมาทำตรงนี้แล้ว
อ่าครับ
นะครับแล้วเราจะใช้ประโยชน์อย่างไร
ครับ
อบต.นี้จะดึงน้ำอย่างไรอะไรเราควรจะตั้งงบประมาณสนับสนุนเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเราอย่างไร
อ๋อ
นะครับมันก็จะชัดเจนขึ้น
ครับครับก็ถือว่าอีกไม่นานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องเตรียมในการที่โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงทั้งหลายเนี่ยนะฮะจะต้องเตรียมไว้ยังไงบ้างครับข้อมูลตรงนี้ฮะ
ในส่วนนี้เองเนี่ยตอนนี้ก็คือภาค เขาเรียกอะไรภาคชุมชน
ครับครับ
หรือท้องถิ่นเองเนี่ยนะครับก็เริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เองด้วยข้อจำกัดในเรื่องอื่นนะครับผมกำลังพูดอย่างนี้นะครับ
ฮะฮะ
ว่าทำให้วิธีการคิดเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดในภาพใหญ่ นึกออกไหมครับเพราะว่าตำบลหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะลงทุนสัก10
นึกออกนึกออก
ล้านเนี่ยไม่ได้
ใช่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดในเชิงที่ว่าเอากิจกรรม
ครับ
ว่าเอาทำนี่500,000ทำนู่น1,500,000อะไรนี่ซึ่งการเชื่อมโยงตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ นะครับว่าในภาพของตำบลหนึ่งตำบลเนี่ยท่านยังขาดน้ำอุปโภคบริโภคอยู่อย่างไร
ครับ
ปัญหาที่ขาดคืออะไรนะครับคือเรื่องแหล่งน้ำคือเรื่องระบบหรือคือเรื่องอะไร
อ๋อ ฮะ
นะครับตรงนี้ถ้ามันชัดเจนขึ้นมาปุ๊บแผนงานเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันจะชี้ได้เลยว่าประเทศต้องเดินยังไง
อืม
ใช่ไหมครับต้องไปทางไหน
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังดูเรื่องนี้ยังดูได้ไม่ค่อยชัดยังเบลอๆอยู่
ยังเบลอๆอยู่แต่อีกไม่นานก็คงจะชัดเจนขึ้นนะฮะซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโดยใช้เครื่องมืออันนี้เป็นการประมวลรวบรวมแล้วก็พัฒนาต่อ
กับ กับ
นะครับ มุมมองของเราเรามองถึงการที่พัฒนาไปถึงระดับที่เป็นAI คือเอามาช่วยในการวิเคราะห์เลย
อ๋อ
นะครับซึ่งตอนนี้เองข้อมูลบางส่วนของหน่วยงานเช่นสำนักงานสถิติแห่งชาติเองเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มทำข้อมูลดัชนีในเรื่องน้ำเช่นหมู่ตำบลเนี่ย มีกี่ครัวเรือนที่ได้รับน้ำประปา
ครับ
อย่างนี้นะครับแล้วเขาจะมีต่ออีกว่าครัวเรือนที่ได้รับน้ำประปาเนี่ยมีกี่ครัวเรือนที่
อ่า
ได้น้ำคุณภาพดี
ครับ
ซึ่งอันนี้พวกนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่จะช่วยในการที่ให้เราวางแผน
อื
ได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันทำในกลไกทั้งหมดของประเทศเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือมีน้ำอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพ
ม อืม ครับ เพียงพอและมีคุณภาพอืม
และกระจายได้เพียงพอครับ
ครับโอ้อย่างนี้มันก็ต้องรู้ตั้งแต่ว่าตรงไหนที่ทำให้มีฝนตกลงมาเท่าไหร่ฝนจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงทุกอย่างต้องรวมอยู่ในนี้หมดเลยแหละฮะ
ตัวพวกนี้มันมีฐานข้อมูลอยู่ซึ่งทำมาพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องกระจายไปลงในระบบเพื่อให้พื้นที่เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้
นั่นสิ อ๋อ ครับครับครับ
ครับ
ครับจำเป็นต้องแยกออกเป็นแต่ละลุ่มน้ำไหมฮะถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันละเอียดมากขึ้นฮะ
โอ้นี่เราแยกถึงตำบลเลยครับ
โอ้โห
เราพยายามจะทำไปถึงตำบลนะครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ
คือตอนนี้ระดับลุ่มน้ำเนี่ยเรามีฐานข้อมูล ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่าฮะครับ
นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกในเชิงลุ่มน้ำแต่มันก็ยังไม่มันก็เพราะเวลาเราทำเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ไปถึงท้องถิ่นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของเราคือท้องถิ่น
ท้องถิ่นอืม
ใช่ไหมครับทีนี้ว่าท้องถิ่นเนี่ยที่ของงบประมาณมาหรือขอแผนมาเนี่ยเสนอแผนมาเพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ
อีตรงนี้เองเนี่ยมันตอบ กับโจทย์นี้หรือไม่
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งก็เป็นสองแนวนะครับสองแนวคือบางพื้นที่ก็มุ่งแก้
ครับ ครับ
ที่จุดใดจุดหนึ่งก่อน ใช่ไหมครับแต่ถามว่าความสำคัญนี้ต้องมาคุยกันนะครับ
อืมใช่ อืม
ในเรื่องของจัดลำดับอย่างไร เราควรจะทำอะไรก่อน
ฮะ
อันนี้ก็ต้องคุยกันครับ
ครับไม่ใช่ว่าเขาเรียกอะไรนะนึกว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะท้องถิ่นตัวเองแต่ปัญหามันไปเกิดที่อื่นมันก็ไม่ได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องดูหมดซึ่งก็จะมีดูเป็นลำดับครับ
เป็นลำดับไปไล่เรียงกันไปอืม
จากท้องถิ่นขึ้นมาที่จังหวัดถูกไหมครับ
ครับใช่
จากจังหวัดก็ จังหวัดนี่คือดูในเชิงพื้นที่ปกครองถูกไหมครับ
พื้นที่ปกครองใช่ครับใช่ครับ
พอพื้นที่ปกครองแล้วพื้นที่น้ำที่มันไหลเชื่อมกันระหว่างจังหวัดล่ะ
ลุ่มน้ำบางระกำอย่างนี้
ก็ให้ลูกคณะกรรมการลุ่มน้ำดู
อืมขยับเข้ามาอีกอ๋อ
นะครับ พอแต่ละลุ่มน้ำเรามี22ลุ่มน้ำทั่วประเทศ
ครับครับ
แล้วลุ่มน้ำไหนจะทำก่อนล่ะ
อืม
เราก็ต้องมาตั้งหลักเกณฑ์ด้วยกันคุยกันว่าเราจะใช้เกณฑ์แบบนี้แบบนี้นะในการจัดแผนเรานะว่าในช่วง5ปีแรกเราจะเน้นอะไร
ครับ อ๋อครับครับยัง
อันนี้ก็คือ
อยากจะรบกวนคุณทศพรยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ากรณีลุ่มน้ำที่จะเรียกว่ามีปัญหาก็ไม่เชิงเพราะเราก็ชินกับมันแล้วลุ่มเจ้าพระยาอย่างนี้เป็นต้นเราจะรู้หมดว่าเดือนไหนน้ำจากตรงไหนจะมาอะไรยังไงวิธีการตรงนี้ถ้าเกิดเอาแอปพลิเคชันที่ว่านี้เขาไปช่วยปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ตรงนี้มันมีอยู่2ภาพภาพแรกเป็นภาพใหญ่
อืม เอาภาพใหญ่ก่อนครับ
อย่างภาพใหญ่ผมยกตัวอย่างเจ้าพระยาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเขตชลประทาน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับซึ่งจริงชลประทานของเจ้าพระยาเนี่ยถามว่าแหล่งน้ำใหญ่ๆอยู่ไหน มันอยู่ข้างบนมันอยู่ภูมิพลกับสิริกิติ์
ภาคเหนือครับ
ซึ่งเป็นของลุ่มน้ำปิงกับของลุ่มน้ำน่าน
ครับ
นะครับอันนี้มันเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะฉะนั้นในภาพนี้การบริหารจัดการน้ำตอนนี้มาพูดถึงการบริหารจัดการน้ำว่าลุ่มน้ำปิงเนี่ยซึ่งมีภูมิพลอยู่เนี่ยเขา
ครับครับครับ
support ลงมาที่เจ้าพระยาเนี่ยลงมาถึงกรุงเทพเป็นเรื่องน้ำกินน้ำใช้ต่างๆเนี่ย
อืม
ถามว่าตอนนี้เขามีปัญหาไหมเขามีปัญหาว่าเขามีความจุเยอะ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าน้ำตอนนี้ทางเหนือของเขาเนี่ยทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนอะไรเนี่ยก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมีการดึงน้ำไปใช้มากขึ้น
อ๋อมันก็ลงเขื่อนน้อยลงอืม
เพราะฉะนั้นน้ำที่ตอนอดีตสมัยอดีตที่เราสร้างตอนที่ข้างบนยังไม่เจริญน้ำมันก็ลงมาอยู่ที่เขื่อนตอนนี้มันก็เริ่มลดลง
ครับ อ่า ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างเยอะ
อืม
ถูกไหมครับอันนี้เองก็จะมีโครงการหนึ่งซึ่งเป็นกรมชลประทานเป็นผู้ดำเนินการนะครับลักษณะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เช่นโครงการผันน้ำจากแม่น้ำยวม
ยวม
มาเติมให้เขื่อนภูมิพล
อืม
นะครับท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวอันนี้
ฮะฮะ
ครับครับ
เคยได้ยินแต่เอาจากอะไรนะฮะแม่น้ำที่เป็นชายแดนนะ
น้ำยวมซึ่งไหลลงสารวินแล้วออกไปนอกประเทศครับ
สารวินสารวิน อ๋อ
ก็เอามาเก็บที่ภูมิพล
อันนั้นคือเขตไทยนะฮะ
ครับ เขตน้ำยวมนี่ของไทยครับแต่จะไหลลงแม่น้ำสารวินซึ่งเป็นแม่น้ำระหว่างประเทศใช่ครับ
ของไทยของไทยแต่ถ้าเกิดสารวินมันต้องไปคุยกับต่างประเทศ <laughs> ต้องไปคุยกันตรงนั้นอ๋อ
ครับก็คืออย่างนี้อันนี้ที่ใหญ่นะครับทีนี้พอบอกเล็กเล็กคือที่อยู่นอกเขต
ฮะ นอกเขตอืม
ที่อยู่นอกเขตตอนนี้มันไม่มีเจ้าภาพ
อืมครับ
ที่จะดูแลให้ชัดเจนนะครับก็อยู่มีทั้งท้องถิ่นทั้งหน่วยงานต่างๆลงไปทำกัน
ครับ
รวมถึงทั้ง CSR ของเอกชนก็มี นะครับ
อ๋อ
เช่นมูลนิธิเช่นอะไรลงไปทำช่วยกันทำเยอะนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องมามองภาพที่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนกับ ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งถ้าเราได้ยินเราจะได้ยินคำว่างบกลาง
ครับงบกลางอืม
นะครับคือนี้ก็คือณปีนี้ณเวลานี้ กรมอุตุทำนายว่าอย่างนี้
อ่า
นะครับสภาพน้ำในพื้นที่เป็นแบบนี้
ครับ
นะครับเราต้องระวังพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหา นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดสรรงบลงไปเพื่อเตรียมการรองรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
ครับเอาละเดี๋ยวดูความคืบหน้ายังไงเข้าโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับทศพลครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณทศพลวงศ์วานนะครับผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับในช่วงเล่าข่าวครับท่านฟังครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินะครับได้ขยาย ระยะเวลาการจัดทำแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่1ออกไปอีก1ปีจนถึงปี 2565 นะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลตรีปาตีนะครับผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินและมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมนะครับได้มอบบ้านพร้อมที่ดินให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ